ผมก็จำไม่ค่อยได้ ท่านแล้วอย่างนี้ถ้าท่านเอาข้าไปใช่ไหมแล้วลอแมนก็จะจับข้ามันจะจับข้ากี่วันนะท่าน
อืมไม่แน่ใจตอนที่ฉันโดนจับก็60เลยอะ
โอ้โห
ท่านไปทำอะไรมา
อ๋อ ข้าไปปล้นธนาคารมาแล้วข้าเขารู้ได้ไงว่าเป็นข้า ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ อะไรกับข้าข้าก็วิ่งออกมาเลยนะ
อ่า
เขาเห็นท่านอ่ะจำท่านได้อ่ะใช่ท่าน
ใช่เหรอ
นายได้ใส่หน้ากากหรืออะไรหรือเปล่า
จำ ค่าไฟข้าก็เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนหัวนี้มาเลยท่านเพิ่งเปลี่ยนเลยน่ะ
ไม่ไม่ตอนที่แบบนายไปปล้นธนาคารกันอะ
เนาะข้าไม่ได้ใส่หน้ากาก
อ๋อ งั้นเขาก็รู้ได้นะ
เพราะว่าท่านไมค์เขาจำรายชื่อคือเขาจับเราเขาจะ
อืม
list รายชื่อผู้ต้องหามาชื่อต้องหามันชื่อกลุ่มเรามันตรงกับคาราวานเดิมนะท่าน
ใช่ใช่
อ่าแล้วชื่อไม่เป็นคนอื่นนะหมายถึงว่าเป็นข้า
ก็ท่านไม่ได้ใส่หน้ากากเขาก็น่าจะระบุตัวได้อะ พวกลอแมนอะ
อ๋อ
เพราะเขาสเก็ตรูปไว้ตอนที่นายโดน
เขาสเก็ต
อ๋อ
ใช่ท่าน
จับอะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อืมอย่างนี้ก็
ท่านต้องปิดหน้านะท่าน
นั้นนั้น นั้นเดี๋ยวให้เขาแล้วท่านจะเอาค่าไอ้นี่เท่าไหร่ท่าน
อ่าฉันขอ1,000ก็พอแล้วอะ
โอ้ได้ท่านแล้วเขาก็จะให้ท่าน10,000ใช่ไหมท่านท่านก็ให้ค่ามา9,000ใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่ใช่
อืม ได้ท่าน
ตอนนี้ลอแมนเขาอยู่ไหนกันอะ ฉันไม่เห็นเลยนะ
ข้า ข้าก็ไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวข้า เดี๋ยวข้าวนดูข้างในให้ว่ามีหรือไม่
แต่เขาบอกว่าเป็นตอนที่ออกหมายจับมาที่ข้าเห็นอ่ะหมายจับมันมีเลขนกของลอแมนด้วยนะท่าน
เดี๋ยวฉันขอดูแป๊บ
ท่านท่าน
นะ
ท่านจะเอาความจริงหรือเปล่าล่ะ
อ่าความจริง
ไอไอตูตะน่ะไอวิลเลียมเมื่อกี้
อ่า อ่า
มันเป็นคนฟ้องอ่ะ
ใช่เหรอท่าน
ใช่มันโดนตำรวจ ไอเนี่ยท่านมันโดนลอแมนขู่อ่ะ
ก็ข้า ก็ใช่ไงก็ข้าก็ว่าอยู่ข้าเขาไม่เห็นหน้าข้าเขาปะทะกับข้าก็ไม่ได้ปะทะข้าวิ่งออกไปข้างหลัง
เขาขู่ว่าจะเขาขู่ว่าจะประกาศหมายหัวเรา ทั้งแก๊งอ่ะแล้วก็ จะให้ทุกคนมาแล้ว ถ้าเกิดว่าจับใครได้เขาจะค้นม้าด้วยอะ
สารเลวนี่ไง อย่างพระท่านโดนม้าถีบตายนะ
อ๋อแต่ข้าเก็บ
เขาน่าจะอยู่โรดกันหรือเปล่าพวกลอแมน
เออท่านเมื่อกี้ข้า
อืม
เพราะ
เจอท่านในพลนะท่านอยู่ในป้อมท่าน
ใช่เหรอ
ใช่ท่าน
โอ้งั้นก็
อืม
จับไปตรงส่งตัวเขาเลยก็ได้
เป็นเพราะท่านใช่ไหมเนะฮะท่านไปบอกเขาใช่ไหมว่าเป็นข้าเนี่ย
ข้าบอกว่าชื่อแดเนียลท่าน
เดนเนียลอะไรท่านเขาออกหมายจับข้าเนี่ย นั้นไอ้นี่เลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวข้าจะเสียเวลา
ข้า
นั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่นั่นเลยก็ได้นะ เราเจอที่ไหน
ฉันต้องมัดนายไปนะเดี๋ยวคุยกับสหายก่อนเลย
ได้ ได้ท่านไม่เป็นไรท่านมัดข้าไปเลย เพราะ ข้า
เดี๋ยวฉันบอกว่านายมาซื้อของกับฉันแล้วกันนะ
ได้ท่าน
ถ้าเขาถาม
ถ้าขอดูของไอตัวข้ามีเงินแดงสองอ่ะท่านสองเหรียญอ่ะไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อย่างนี้มันง่ายกว่าใช่ไหมท่าน
ใช่มันจะง่ายกว่านะ ถ้านายโดนจับนายก็เสียทั้ง10,000เลยอะ
อืม
โอ้ย
โอ้ฉันเอาตัวมาส่งอ่ะตามหมายจับอ่ะ
ใครอ่ะ
อ่า
สกายเลอร์โท
สกายเลอร์หรือเปล่าน่ะ
ใช
บี้
่
อ๋อหมาย
อ่า
นี่
อ๋อ
จับเมื่อตอนเย็นน่ะชิกิ
โอ้ยแกเปลี่ยนนิสัยเป็น bounty hunter แล้วนี่นะ
โอ้ท่านดุกนี่เอง
ฉันรอซื้อเขามา
รอดหรือมาหรือไง เฮ้ยแกยินยอมให้เขาจับฟรีๆหรือเปล่าเนี่ย
ข้าไม่ยินยอมข้า
อืม แต่แกก็จับเป็นด้วยอ่ะ
ใช่ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาล่อข้ามา
อืม
ฉันมีเพื่อนอยู่อีกสามสี่คนน่ะ
แต่อย่าลืม
แล้วเขามาคนเดียว
แต่อย่าลืมนะว่า แกจะโดนค่าปรับเป็นหมื่นเหรียญเลยนะ
ข้าเหรอ
หมายจับ ใช่
โอ้โห
ฉันก็ได้เงินสิฟรีๆทำไมจะไม่ชอบ
อืม อืม เอาไว้ละกันเดี๋ยวฉันทำคดีด้านนอก
ละหมื่นเหรียญเลยเหรอเราลดให้ข้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่าปรับลดไม่ได้ลดเวลาจำคุกได้อย่างเดียวที่จะทำให้ได้
โอ้ ได้
เกิดขึ้นมาเก็บอาวุธซะเร็วดิ้นเลย ฉันบอกให้แกได้ไง เร็ว
เล่นยังไงวะ เวกกลับ เก็บอัพเหรอ
ๆเฮ้ยแกถือปืนเจ้าเมืองงี้เขาก็กลัวกันตายห่าดิ
โอ้เขาไม่กลัวหรอก ถ้าเขาอยู่เยอะกว่านี้อะ
โอ้ยเจ็บแผลทั้งนี้
ใช่ เขาฉลาดเป็นบ้าเลยเขาจับข้ามาเนี่ย
ไปกันเถอะท่านดุ๊ก
โอ้ โหตั้งดิ้น
เออดูเดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้เองแกไปเลย
ได้เลยน่ะ
ท่านดุไม่ช่วยข้าเหรอท่าน
เอ้ยยกมือขึ้น
ฉันทำอะไรไม่ได้
เก็บอาวุธ
โอ้กู
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
ข้าได้ยินไม่ชัดน่ะ
ไอ้เพชร
ข้าว่าแม่
โอ้ยเจ็บแผลไม่ไหวแล้ว
ข้าว่าเขาน่าจะโดนแม่มดดึงแบบฉับไว้อ่ะท่าน
อืม
ที่หลังข้าจะไม่
<laughs>
ที่หลังข้าจะไม่ซื้อของกับเจ้าแล้ว
เอาเรื่องของแกมาดิ นี่มีของผิดกฎหมายหรือเปล่า
ข้าไม่มีเลย
ฝิ่นยึดมาก่อน เงินแดงเงินผิดกฎหมายสอง
โอ้สองเหรียญให้ข้าเก็บไว้ ไม่ได้เหรอท่านข้าจะไปซื้อเกาะ
อืม ไม่ได้
ตอนนี้อย่างน้อยก็ได้กระดุมเกาะมาก็ยังดี
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ท่านรับแจ้งความหรือเปล่าเนี่ย
รับหมดเลยรับแจ้งความล้อมหนึ่ง
ข้า พอดีข้าเจ็บแผลน่ะแล้วข้าจะไปแจ้งความน่ะว่ามีมดมาต่อยแผลข้าน่ะ
โอ้โห
แล้วข้าเจ็บซ้ำแล้วอ่ะ
อืม โอ้ได้เลยมาเดี๋ยวฉันช่วยมา
เอามันดิเอามันดิท่านเอามันดิ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวฉันช่วย มาเดี๋ยวฉันช่วยเอง
ไม่เป็นไร
มาวันนี้อยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆยกมือไม่ได้มาเดี๋ยวฉันจัดการให้ เจ็บแผลใช่ไหม เจ็บแผลใช่ไหม
ข้าเกรงใจท่านเหลือเกินเขาไม่อยากทำแล้วน่ะ
อืม รู้หรือเปล่าว่า กฎหมายอยู่ในมือฉันเจ็บแผลมากใช่ไหมอืม
ข้าขอโทษอ่ะ ข้าขอโทษอ่ะฟันข้าจะหลุดแล้ว
จะมาแจ้ งความเท็จอีกหรือเปล่า
ข้าไม่เรื่องความเท็จอ่ะ
เจ้าหน้าที่ไม่ใช่ เจ้าหน้าที่ไม่ใช่เพื่อน
เออ
เล่นแกนะรู้หรือเปล่า
โอ้ย ข้าเจ็บกรามขวาจังเลยน่ะ
อืม อืมมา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 ต่อยเขาที่กลับซ้ายไปด้วยแล้วกัน
เออ เข้าที่ก็เหมือนเป็นเหมือนเดิมแล้วท่าน
ไปหัวไปซะ
ท่านสหายท่านเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ ใครทำร้ายท่านน่ะ
เวนมดทำร้ายมันนะ มานี่
ท่านอย่ามายุ่งกับข้านะข้าโดนไปสามหมัดแล้ว
ไอ
ข้าเห็น้ใช่แบบนี้ท่าน
อืม
ทำร้ายร่างกายเหรอท่านจะทำอะไรข้าไหมเนี่ย
อะไรนะ
ท่านจะทำอะไรข้าไหมเนี่ย
มันไม่บอก อ้าวทำไมปล่อยไม่ได้วะ เอออยู่นิ่งโอเครอในนี้ รอ
ข้าว่าข้า
รอรับเงินอยู่
เอารอหนึ่งโอ๊ยแกขังฉันหรือไงไอ้นี่จะโดนอีก
อ๋อ ข้าไม่รู้มือข้าไปโดน ข้าโง่เองอ่ะท่าน
เอามานี่ โอ้ไอ้พี่นี่หลอกด่าหรือไงเดินเข้าไป
ท่านต้องอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
รอก่อน เอ้ยมันโดนหมายจับ มันทำอะไร
อ้าว
เรามันโดนหมายจับเรื่องอะไร
น่าจะเรื่องปล้นธนาคารอะไรทั้งอย่างแล้วหนีรอดนะเขาไม่ใส่หน้ากาก
สวยสวยได้งั้นแหละ
โอเค เรามาจับ10,000 เหรียญเอาไป
โอ
โอ
ก่อนเลย้
้
เอาไปหนึ่งฉันขอเอาเงินก่อนแกถอยไปหน่อยจะออกจากตรงนี้ก่อน
หมื่นเหรียญเลยเหรอท่านแบ่ง ท่านหมื่นเหรียญเลยเหรอทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
อยู่ๆฉันก็มีเงิน ฟรี
โอ้ แล้วข้าจะโดนปรับเท่าไหร่อ่ะท่าน
เฮ้ยแกออกไปก่อนไอ้เสื้อขาวออกไปหน่อย
หมื่นเหรียญอ่ะนายเทวนะ
เขาเป็นลอแมนนะครับ
ให้หมายถึงออกจากพื้นที่ฉันจะเบิกเงินเบิกไม่ได้
ใครจะแบ่งชุดเนี่ยชุด เปลี่ยนชุดง่ายๆเลยนะ
ท่านไม่น่าจับข้ามาเลยข้าอาจจะให้เจ้า15,000ก็ได้นะท่าน
ลงไป
เฮ้ยแกไม่ได้โดนแค่10,000เดียวธรรมดาเลยนะแกมีคดีที่ติดตัวไว้ก็คือปล้นธนาคาร
โอ้
หลบหนีเจ้าหน้าที่
โอ้
แล้วก็โอ้น่าจะเกินหมื่นอะ
โอ้ท่าน มันเยอะขนาดนั้นเลย
โอ้
ไม่งั้นไม่ก็เป็นการ
เรียบร้อย
กันเลยดิเออ
โอ้
ถูกต้องไหม
ได้ท่าน
โอเคได้ไปเนี่ยจะหลบหนี
ข้าโดนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอข้าโดน2-3 หมื่นเหรียญเลยเหรอท่าน
ไม่ถึง
ท่านขังข้าไว้ทำไมเนี่ย
มานี่มานี่หันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามาเร็วเร็วเร็ว หันหน้ามาหันหน้ามา
โอ้
เร็วเร็ว
ข้าหันมาแล้วท่านทำร้ายข้าทำไมเนี่ย
แกทำเรื่องตามองหน้าฉันเมื่อกี้
ข้าหันหลังให้ก็ได้
ตาบนแกะไอ้ตาบนข้างบนหมวกแกมันมองหน้าฉัน
ระวังเขาของข้าจิ้มตาท่านนะ
ไอเวนนี่อยากสลบอยากจำความไม่ได้ถูกต้องไหม
เปล่าข้า
ไม่มีใครอยู่แล้วเฮ้ยพวกแกไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่เนี้ยใช่ไหม
ไม่มีเลยขอรับ
มานี่สิหันหน้ามานี่สิแกขู่ฉันใช่ไหม
ข้าไม่ได้ขู่ท่าน
แกขู่ฉันใช่ไหม ฮะ
ช่วยด้วย ท่านช่วยข้าด้วยข้าโดนท่านต่อย โอ้โห
โดบหน่อย
โอ้ ท่านจะทำร้ายข้าทำไม
เอางี้ละกัน มา ส่งบัตรมาให้ฉันมาแป๊บหนึ่งนะ
ท่านจะซ้อมข้าทำไมในเมื่อข้าโดนหมายจับข้าก็โดนจับมาแล้วเนี่ย ขนาดไอ้หญ้า ปลายหญ้าที่เจ้าคาบมันทิ่มตาข้าข้ายังไม่พูดอะไรเลย
แกก็ตาแกออกไปดิ
โอ้
เอา เอ๊
โอ้
ตกปืนมา ตกปืนมาให้ฉันเลยเร็ว
ใช่เหรอท่านยึดอาวุธข้าด้วยเหรอ
ๆใช่เดี๋ยวฉันจะไปแขวนไว้ซิซิก้าแกก็ออกมาแกก็มีปืนใช้ทันทีเลยฉันแค่ยึดแล้วก็ไปไว้ที่ซิซิก้าไว้ให้
โอ้มันต้องยึดกันด้วยเหรอท่าน
ใช่ เร็วๆแกออกจากคุกแกก็ได้ใช้ปกติ
อืมข้าเข้าใจท่าน แต่ท่านรู้ไหม ท่านรู้ไหม
ไม่รู้ รู้เรื่องอะไรเรา
เออ ไม่รู้จริงอ่ะท่าน
ไม่รู้
ท่านจะเอาอาวุธใช่ไหม
ฉันจะยึดอาวุธแล้วไปแขวนไว้ที่ซิติก้าเข้าใจหรือเปล่า
ใช่เข้าใจ
อืม
อืมอย่าว่าอย่างนั้นเลยท่าน
อืมอย่าว่าอย่างนั้น
อืมล็อกมือข้าแล้วข้าจะให้ยังไงอ่ะเจ้านี่นะ
เออขอโทษที
เจ้านี่มันฉลาดสิ้นดีจริงๆข้าชมเจ้า
โอ้ยแกลองด่าฉันอีกแล้ว นะแกลองด่าฉัน
เว้ย ท่านเอาอาวุธอะไรของข้าไปมั่งอ่ะ
เอาทั้งหมดเลย
โอ้ได้ เอานี้ไปก่อนได้ไหมท่าน
โอ้ยไม่ต้องส่งมาไอเวนเอ้ยอยู่เฉยเอางี้ละกันแป๊บหนึ่งแกส่งอะไรมาแกส่งอะไรมาให้ฉันแกส่งมาไม่ได้ไหมฉันเต็ม
ธนู ธนูท่านธนูธนู
ไม่ใช่ เวนเอ้ย อืม นี่นะ
<laughs> ข้ายอมเจ้าหมดทุกอย่างอะเจ้ายังจะทำกับข้าแบบนี้อีกเหรอฮะไอ้ เจ้า ไอ้แพะบนหัวข้าเนี่ย ข้าไม่เข้าใจว่ามันหนักขนาดนี้เลย ข้า กินกาแฟก่อนนะท่าน อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว ผมไม่ได้เร็วจริงแค่ทำให้
อ่าแกดูความคิดฉันละกันแบบนั้นแหละ
เพื่อนวันนี้ ก็ ข้าเข้าใจแล้วท่าน
อ่าก็
ท่านจะยึดของข้าไปจริงๆอ่ะได้นะเอาไปหมดเลยท่าน
อืม
ให้กูพิมพ์เหรอ กูพิมพ์ยังไงอ่ะโอ้ยอ่ะใช่ อ่ะ ตอบกลับ โดใช่เอาทั้งหมดใจตรงหน้าเอ๊ะตอบกลับยังไงอ่ะ ครับ D O
เร็วๆฉันจะได้ทำตามกฎหมายซะ
ครับเอ้ยกูพิมพ์ไม่ได้ อ๋อ ดาวน์โหลดเหรอ ฮะดาวน์โหลดที่อะไรน่ะ ดีอ๋อ
เอ๊ะ เอ๊ะแกตื่นหรือว่าโอ้
<laughs>
<laughs> เร็วตื่นไวๆแกหลับไหนหรือเปล่า
ข้ารู้สึกข้าหลับในอ่ะข้าขายกาแฟอะท่าน
อ๋อโอเค ฉันรอแกยื่นปืนมาครับ สักพักหนึ่งแล้วนะ เร็ว
ท่านเอาไปให้หมดเลยท่าน
โอเคมานี่หันหน้ามาส่งบัตรประชาชนมาให้ฉันมาเดี๋ยวฉันจะเอาไปแขวนไว้ที่ซิติก้าพอแกออกจากคุกมาแกก็ได้ใช้พอดีตรงท่าเรือนะ
ข้าจะ ได้ ได้ท่าน
เดี๋ยวฉันฝากนายพัสดีไว้ให้
โอ้ข้าไม่ได้ถ่ายรูปอีกแล้วท่านโอ้ข้าแย่จังเดี๋ยวข้าจะไปถ่าย
สเก็ตภาพสเก็ตภาพ
เออสเก็ตภาพท่าน ถ้างั้นไม่มีอะไรข้าขอตัวก่อนแล้วนะท่านอ๋อ
ยังยังไม่ต้องแกงอยู่ตรงนี้ แป๊บนึงรอ
คือจะไปแล้วแหละ
แกไปปล้นธนาคารที่ไหนมา
ถ้าข้ายอมรับแล้วข้าจะลดโทษไหมท่าน
ได้เดี๋ยวลดโทษให้
ได้ข้าไปปล้นที่แบ็ควอเตอร์มาท่าน ข้าไปกับสหายสี่คน ห้าคน ข้าจับตัวประกันมา แล้วข้าก็ยิงลอแมนตายไปสองคนแล้วข้าก็ออกมา ข้าแอบบนหลังคา ลอแมนก็เจอข้าข้าก็ฆ่าลอแมนไปอีกหนึ่งคนแล้วข้าก็เรียกม้าออกไป ข้าจำได้ว่าข้าฆ่าคนชื่อดุกไป ข้าไม่ได้โกหกที่เล่าเลยท่านอย่างนี้ท่านจะลดให้ข้าสักกี่ วันกี่เดือน
เดี๋ยวลดให้ใช่แต่ว่าฉันจะบวกค่าที่แกแอบด่าฉันว่าโง่ด้วย
อะข้าไม่ได้ด่า
แกคิดว่าฉันฉลาดไหม
ฉลาดมาก
แกมาชด ฉันมองตาแกออกแกมาชดฉัน
ข้าไม่ประชด ไม่ประชดท่านน่ะแสนรู้มากไอ้ยท่านฉลาดมาก
โอ๊ยอ่ะ หันหน้ามาแกหันหน้ามา โอ้ยเขาบนแกะมองหน้าฉันเขาบนแกะแกมองหน้าฉันแกรู้หรือเปล่าไอ้เขาบนแกะไอ้เขาบนหัวแก
<laughs> อ๋อ เกะ อ๋อเอา มันถ้าบังคับตามันไม่ได้อะแต่ถ้าว่าท่านน่าจะบังคับตาท่านได้
เฮ้ยแกหลอกด่าฉันอีกแล้ว
น่ะท่านดูเห็นไหมมันจะมองท่านถ้าว่าท่านต้องหันหลังไปอ่ะมันถึงจะได้ไม่มองตาท่าน
อืม เอาละแกโดนข้อหาปล้นธนาคารแล้วก็หมายจับเป็นแล้วก็หลบหนี
โอ้
สถานที่ก่อเหตุแกเป็นการปล้นแบ็ควอเตอร์ถูกต้องไหมแกโดนค่าปรับ800เหรียญข้อหาปล้นธนาคาร
โห
หมายจับเป็น10,000เหรียญ
โอ้
หลบหนี300เหรียญรวมเป็น1,100เหรียญ
โห ท่านหล่นให้ข้าได้ไหม
ฉันลดให้ละกันเหลือ10,000ถ้วน
โอ้ข้าขอบใจเจ้ามากเจ้านี่
แล้วก็ ฉันจะส่งจะฉันจะส่งจะ
ดีจริงๆโอ้
แป๊บนึงแกอย่าเพิ่งพูดแทรกกันสิฉันอ่านประวัติไม่ถูก เออแกโดนจำคุก30 วันเดี๋ยวฉันจะลดให้เหลือ ครึ่งเดือนละกันเหลือ15 วัน
โอ้โหท่านนี่ แสนดีจริงๆข้าไม่เคยพบเคยเจอขอให้ท่านได้ยศ
อืม
ใหญ่ที่สุด
ฉันก็เป็นหัวหน้าสงครามอยู่แล้วฉันมีแค่นี้ฉันพอแล้ว
ของ โอ้โหหัวหน้าสงครามเหรอท่าน
ใช่
ที่หัวหน้าสงครามนี่คือท่านจะอยู่ข้างหลังแต่ให้น้องๆไปสู้ก่อนใช่ไหมท่าน
อี
อ๋อ
<laughs> นี่ไง อืม
เอาถ้าข้าไม่รู้ถ้าท่านเป็นหัวหน้าสงครามท่านไปก่อนแล้วถ้าท่านตายแล้วใครลูกน้อง
อืม
จะฟังใครอ่ะท่าน
อืมแกไม่ต้องรู้หรอกถึงเวลานั้นน่ะ แกถ้าเกิดแกปะทะกับฉันจริงๆถึงเวลานั้นแกจะได้รู้เอง
โอ้ข้าไม่กล้าปะท้าหรอก
ธนูไฟอาจจะติดตามตัวแกก็ได้ฉันจะอาจจะไม่เล็งใครเลยอาจจะเล็งแกคนเดียวก็ได้
ได้ท่านก็จะดูว่าธนูไฟของท่านมันจะเร็วกว่ากระสุนของข้าหรือเปล่า
<laughs> ได้เลย โอเคเลขกระเป๋าแกเลขกระเป๋าเท่าไหร่101ใช่หรือเปล่า
ของข้า ข้าดูก่อนนะ อ๋อ เจ้าอีกแล้วเหรอ
อะไร
เจ้าอีกแล้วใช่ไหม
เจ้าอะไร
แล้วข้าจะดูกระเป๋าได้ยังไงในเมื่อมือยังล็อกอยู่
อ๋อโทษที
ท่านนี่ไม่ค่อยรู้ความจริงๆ อ๋อ
เออ
ข้าพูดเล่นท่าน
เร็ว
101ท่าน
โอเค เอางี้เร็วฉันใส่บิลไปแล้วแล้วก็ฉันจะส่งเข้าซิติก้าเดี๋ยวปืนฉันฝากไว้ที่กับนายพัสดีไปเลย
ได้ท่าน
โอ เออ
ท่านจะ
โชคดีเดี๋ยวมีคนมารับตัวไป
ได้เดี๋ยวเจอกันท่าน
อืม เอออะแกกูฉันอีกแล้วหรือไง
กูไปแล้วเอ้ยอย่างนานเลยแต่ดีไม่โดนเป็นชั่วโมง ไปก่อนแล้ว โว้ยน้องกูหลับแล้ว น้องกูหลับเลยล่ะ ไปก่อนนะจู เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมากู มากลับมาก่อน อืม โลหานขำฟรีเหรอ ฮะ ขำฟรีเหรอ ไม่มีคนมาขี่ม้าเป็นเพื่อนเลยโอ้ห่วยโดนทิ้ง ได้ ขำฟรีนะ ได้ขำฟรีอะ ไม่ใช่อะไร ครับยา300เป็นเหรอเพี้ยขยันขยันไว้ ขยันเข้าไว้เถอะ เฮ้ย น้ำแรงน้ำเชี่ยว ไม่น่าไปมอบเลยพี่ ทำไมมอบได้มึงดูนี่มึงดูนี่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  เดี๋ยวฉันให้นายหมื่นเลยละกันออกคุกมาแล้วเจอกันที่วาเลนไทน์ไงแล้วเสียอะไรไม่เสียอะไร ไม่เสียอะไรเลย เจ้าเมืองวาเลนไทน์ไงพี่ให้เขาจับตัวพี่ไง เออจะได้ไม่ต้องเสียแบบเดี๋ยวโดนจับถ้าสมมติพี่ไม่ไปมอบตัวใช่ไหมพี่โดนจับ พอโดนจับเสร็จ เสียทั้งหมื่นเหรียญเสียทั้ง60 นาทีโอ้โห ชิวๆแบบนี้ดีกว่า ม้าว่ายน้ำเป็นเหรอครับว่ายเป็นดิ เออม้ามันก็มีขามีแขนเหมือนกันนะเห็นปะ นี่ไม่แหกคุกกันได้ชิวจัด แต่มันเสียเวลาไง มันเสียเวลาแบบม้าน่ะ มันอยู่ เห็นปะ กินข้าวบนยังได้เลยชิว รถไฟฟ้าพี่วิ่งบนน้ำได้นี่เออ ม้าก็วิ่งบนน้ำได้นี่ไง เฮ้ยใครอะจระเข้ปะกูตกใจเลยคิดว่าจระเข้ป่า อืม ที่เนี่ยนะเขาไม่เน้นแบบให้คนแบบติดคุกเยอะๆเอามันเสียเวลาเยอะเว้ยคือเขาแบบเน้นอยากให้ผู้เล่นได้เล่นอ่ะ ถ้าแบบงั้นเราติดคุกกันไม่มีใครทำงานดำหรอกไม่สนุกหรอก ถ้าพี่เป็นลอว์แมนพี่ก็ต้องปล่อยออกมาไวเพราะว่าถ้าพี่จับแล้วพี่ จับนานมันก็ไม่ออกมาทำงานดำอีก เราก็จับไปเลยเพราะงานดำมันก็เป็นของเราไม่ใช่เหรอ แต่ตอนเนี้ย จะเปลี่ยนชุดก่อน ชุดไหนดีวะ